ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อัดหนักๆ เลขเด็ดงวดนี้ หวยแอดลือลั่นสนั่นเมือง แนะเล่นแค่นี้ มั่นใจไม่ต้องกลับเลข ตัดมาแล้ว หวยแอดลือลั่นสนั่นเมือง 2 พฤษภาคม 65 คอหวยและนักเสี่ยงโชค ตามด่วนงวดนี้ คัดมาแล้ว ปล่อยมาเน้นๆ 2 ตัวตรงๆ คัดมาแล้วเน้นๆ หวยฉลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวตรงๆ งวดนี้ 2 พฤษภาคม 2565 จากเพจดัง อย่างหวยแอดลือลั่นสนั่นเมือง ที่ก่อนหน้านี้ทางเพจได้ปล่อยเลขเด็ด 2 ตัวตรงๆ 16 ตัว ให้คอหวยและนักเสี่ยงโชค ได้ลองตามเลขที่ชอบ พร้อมทั้งแนะ เลขเน้นที่ทางเพจคิดว่าน่าลุ้นในงวดนี้ ซึ่งวันนี้ไบทูเดย์นำเลขเด็ดเน้น 2 ตัว จากเพจหวยแอดลือลั่นสนั่นเมือง มาให้คอหวยและนักเสี่ยงโชค ได้ตัดสินใจเพิ่มเติมในการซื้อหวยฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ โดยแอดมินหวยแอคลือลั่นสนั่นโลก ก็ได้บอกมาว่า ล่างเล่นแค่ 2 ตัวแถวนี้พอครับ 8 ชุดตรงๆ ไม่ต้องกลับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เลขเด็ดตัวเน้น หวยแอคลือลั่นสนั่นเมือง งวด 2 พฤษภาคม 2565 12 13 15 16 92 93 95 96 ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bike Today ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ